สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้อง เกี่ยวข้าวกัน แล้วแล้ว อ๋อเรือหน้าพอน้องหลีที่เขาซื้อไว้นะ ประมาณสองไห้อะไรพี่น้องเลย แล้วก็ได้เอาเบิดแล้วบัดนี้ แต่ว่าเขาวที่เขาซื้อน้ำพอน้องหลีน่ะมันบ่ทันสุกพี่น้อง
โอ้ลืมแขกเขาให้มาค่ะ
คือว่าเขาแซ่แหละได้ เออ
บ่ลงบ่ลง
ปู่กับย่าสิเมื่อนอนบ้าน
บ่ลงบ่ลง อาบน้ำเลย
แม่ย่า
บ่ลงบ่ลง
แม่ย่าก็มานอนหน้าประมาณสองอาทิตย์บ่
ง่า
ประมาณเกือบสิบมื้อนี่แหละพี่น้อง
เอ้ยทุทุ ทุ
สบายดีปะลุงสบายดี
เป็นไง ไปดี ไปดีไปดีไปดี
ทุก่อนทุ
เอ้ยน่ะน่ะก็อยากไปเลยบ่ไปบ่แล้วน่ะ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 
สบายดี สบายดีก่อนสบายดีไหม
ทุไว้ทุไว้ทุไว้ เออเอาไปจะไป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 
สบายดีปะลุง ไปนะแม่พะแนมหาปู่วะนี่ นี่ปู่สิเขาเมื่อนอนบ้านแล้ว สี่โอ้ สี่ สี่ครับ เขาจะต้มมาม่าเอามากิน อ่าอยากสิเมื่อนอนบ้านป้าแล้วบัดนี้
กลับบ้านกันเด้อเด้อ
โดย เนี่ยยาเมื่อเดี๋ยวได้บัดนี้บ่เห็นยาได้มื้อแรงมานี่ <laughs> ตาแรงมาบ่เห็นยาแล้ว ไปบ่บัดนี้ไปกินหมูบ่ เขาเมื่อนอนบ้านแล้ว อันนี้ต้องพอเอาพอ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 จ้ะ พอพอ อยากได้หมูแล้วบาด เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดละเบิดละเบิดละ เบิดละ
เท้าผ้าอุ้มแล้ว อืมสีนั่นสีนี่นะเพิ่น
อย่าให้เด้อ บ้านก็เด้อ
ไหน หายคือเก่า มือเลยง่ายแน่ก็ เริ่มเปลี่ยน ยามขึ้นมาก็ให้บัดนี้ ตะกี้บ่ค่อยให้บัดนี้ให้
ลูกกระชองหมดแล้วบ่ ไปบ่ได้ลงค่ะ
จักหน่อยเขาเข้ามา อาชากับเนยเข้ามา จักหน่อยอาชากับเนยเข้ามาจะให้เขาปิด มาบ้านแล้ว ไข่ดอกยามนี้มันแห้ง บ่เปื้อนคือน้ำฝน ไปมากอะสะดวกแน่บัดนี้ ขนาด คันยามฝนแล้วโอ้ยยากพี่น้องเอ้ยถนนหนทางเปียกเปื้อน รถ
นั่นนี่ก็ลอกไว้
อืม กลับบ้านแล้ว อาดมื้อนี้เป็นนางเสือป่ะลุง สบายดีป่ะลุงแน่
สวัสดีป่าลุง
เป็นนางเสือมื้อนี้
เจ้าท้ายเลยจังเลย
หึ
โอ้ยรถเป็นเขา ขาขึ้นไปนะเจ้าเจ้าว่านะเฮาเฮาเฮาน่ะแนมแนมหลังอยู่พวกหัวยานแห้งนะ
เขาปั่นนั่นใช่ปะ
อ้าวเฮาบ่ได้ปัดแล้วเขาสม
อืม เขาสอบอาหารสร้างนะ
อืม
รถพอเชมาบ่
บ่แม่นดอก
รถคนอื่นบ่ อืม พอได้กินข้าวกับหยัง
ไปที่พี่น้องไอ้ที่มันทอดไข่
นี่น้องเนยไม่น่ายมาห้องอะไรน้องเนย
เออ อิหยัง ฮะ
เอาโทรศัพท์ไปส่งเขา
อิหยัง
อย่าพักนะ
เอาโทรศัพท์ไปส่งเขาแล้วเอาไปเอาเงินชาวพันมา เข้าใจบอก
บัตรเติมเงินก็เอาไว้มื้อหน้า
อืม
เอ้านางเสียจังไดบัดนี้เขา นางเอาโทรศัพท์ขึ้นมาสากเอา เบิ่งดูบัตรของบัตรหยังนี่ ของรักเก้าเด้นี่โอ้ของรักหาบ่นี่ ไปเอาไปให้แล้ว แม่นายเธอถ่าอยู่
เฮาสินอนหลุม
อ่ะแล้วแต่อยากนอนลุมก็แล้วแต่
หาจ้าสินอนหลุมบ่ สินอนหลุมบ่ นอนหลุม สินอนหลุมอยู่ เออ หาชาก่อน
เอาชายังต้มอยู่เอาโทรศัพท์นี่ไปให้เขาก่อน
ได้ลงมาก่อนโลด
ให้ทานชาก่อนมาสิ
ลงมาก่อนโลด ลงมาก่อนแล้วแป๊บมาเร็วสิลงมานำอยู่
อืม
อ้าว
มานายสิไปเยี่ยงมานายปะ
เฮ้ยพาหน่อยพี่เอาเอาพี่สาวไว้ลิ้น
อืมมามี
เออสิลงไปอยู่ลงไปก่อนนะ เออลงไปก่อนเลย อืมกระดิกกระเด็กโอ้ยไม่เอนะลงไปก่อนดิฮะลง โอ้ยเอาบุหูดุ
เธอโทรศัพท์แม่ อืม โอ้ยเดือน เดือนกับดาวมาเคียงกันคักแท้พี่น้องเอ้ย
โอเคโอเค ต้มนั่นแหละ
เอาเงินก่อนเรา
ฮะ โอ้ยพอดี
ทุกไว้แท้เอ้ย มันเปื่อยแล้วบ่เอาไปถิ่มขยะเด้อ
ฮะ เปื่อยเลยเนี่ย
อืมนะกิน
เร็วๆเด้อ
น้องเนยว่าอยากสินอนลุ่มนอนนำแม่เพิ่น
เนี่ยป้าเอามาหาเองอันนี้
อ๋อน้องราชาได้ปลามาให้ปิ้งสองตัว ปลาคือเฮาเลี้ยงแหละตึก
ยังก็
ปลาตะเพียนบ่
ปลาตะเพียนอ้าว
ปลาตะเพียนตาปาก น้องเนยล่ะบ่บ่กินข้าวบ่ บ่กิน
กินแหละ
อาซาเท
กินแล้วนะ หอยฮะ หาทุ่งยาง
อาซาซื้อมาม่ามาต้มบ่ดาวทอดไข่มื้ออื่นค่อยว่ากันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กินง่ายๆไปซะก่อน เฮาก็สิต้มมาม่าแหละกิน
เจ้ากะทิต้มมาม่าบ่แม่น
โดยต้มมาม่าคือกัน
อุ้ย อุ้ยสมุด
แม่เสือสาว แม่นบ่นี่
แม่นเสือ งัว ใช่ งัวงัวงัว
มันคือลายเสือนี่เฮ้ยเนาะ
เสือมันตัวสีแดง
เสือมันก็ลายๆนี่แหละเสือดาว
นี่เขาบอกว่าใส่เบอร์โทร
มาสิเติมให้มา
เติม
ขูดเบิ่งเจอรางวัลเหมือนกันนี่
เฮ้ย
รางวัลที่หนึ่งเอาไม่นำ
เอาขูดได้แม่เขาจะหาย เออขูดแต่ว่าเจิมได้เยอะ โอ้ยหัวดิ
เงินไผเติมนี่
เงินแม่เขาเนี่ย แม่สลับหา
อืม
แม่เขาก็สลับหาได้ ซับตัวนี้นะ
เติมเงินบ่สิเติมเงินบ่
อืม
รักหยังนี่
ราคา
อืม โทรศัพท์มาสิเติมให้
เขาบ่ได้ให้เบิ่งแม่เลยลุง
โดยคือบ่ใส่กระโตกน้องนะจ้า แม่ย่าเขาเมื่อนอนบ้านแล้วเด็กๆก็สิลงนอนเถียงว่าสิ สิสินอนนำกันบ่ อ๋อสินอนนำกันกับน้องอาชา
แล้วนี่คือบอกเขาเพราะว่าไฟดับบอก
อือไฟดับ
โอ้ ไฟดับบ่ได้นี่นะ
อืม มาแม่นำเติมให้มา
ยากดรหัสก่อน
เพิ่นได้โทรศัพท์เพิ่นสิไปเล่นอยู่เถียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ห้าวได้หลอกนะ
อืม เมื่อใดอยากขึ้นมานอนก็มานอนเมื่อใดลงนอนเถียงก็นอน เอาตามที่น้องเนย
อืม
อ่า
มี
เติมให้แล้ว
มีสิบนิดนี่
เล่นบ่ได้เติม
สมัครเน็ตให้ให้แน่สมัครเป็นบ่น้องเนย
บ่เป็น
เอาสมัครมาจากมือ
ให้แม่สมัครโลดไปให้แม่สมัครซะ
มีสามมือกับสองมือสิสมัครเอาตัวใด
สามมือกับสองมือ
ถ้าคอยซะก่อน อ่า
คิดหนักน้องเนยคิดหนักตอนนี้
นั่นน่ะสมัครเลยนะ แต่คือบริเวณทางไว้
เป็นท่า
แต่ว่าอย่าเสียขึ้นแห้ง เป็นไง
อืม ป้าทุนะจ้า คือเป่าจนถอดคุ้งดังเถอะเว้ยผู้ นาชาครับ นาชาเดี๋ยวท่านอาบน้ำลงไปอาบน้ำเด้อ
อืม
ตอนแรกนาชาว่าสินอนพี่ แม่ยาเขามานอนบ้าน ก็เลยบ่ได้นอน นาชามานอนผิดฮะ
ใช่ ฮะ
สิว่าจังได
เขาเลือดซองหายบ่
เขาเลือดซองซองไห้เนาะดาว พันเกี่ยว
ให้เครื่อง
อืม
ให้หนึ่งก็จะคิดได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวได้เกี่ยวน้อยหนึ่งเนี่ย
อืม
แม่ห้าบ่ให้อันนั้นมันดิไม่ได้ แม่สมัครเน็ตในนี้
น้องเนยซื้อเองมาเติมเงินนะ ซื้อเองเติมเอง ไม่นำเติมให้
อืม สมัครในนี้
บ่แม่น
แม่น
บ่แม่นอันนี้หันเครื่องอันสัญญาณมัน
นี่ก็เปิดเน็ต
อืม
นี่
มาสิสมัครให้มา โอ้ยหูเพิ่นกับแม่ ไปอยากเบิ่งแม่น้องเนย เบิ่งดูพี่น้อง
แม่ฮะ
ยังสาวยังสวย
ได้เลยเนยได้แล้ว ไปกันเด้อ
สิเบิดแล้วนะจ้าก็ได้ เขาก็แล้วแล้วพี่น้องเอาขึ้นเล่าไว้
เดี๋ยวไปเล่นอยู่ตารางถาเด้อ
บทสรุปกัน
ไปเล่นอยู่หน้าบ้าน
เด่นอยู่พูดบอลบอลนี่ก็มีนะพวกเสานะ เป็นตารางยันยุ่งลาย
นี่
น้องเนยกินข้าวกับยังอยู่เทียง
กินแกงหน่อไม้
อ๋อน้องเนยกินแกงหน่อไม้โอ้ยายน้องเนย
หาตัวทำไมครับ
อืม
หาหน่อไม้
กิโลเท่าโขกหลายหลาย
ต้นมีเสียมค่ะ หาหน่อไม้
อืม
เสียมกันเธอ ยังค่ะไปเลยหน่อไม้เอ้ย
เหี่ยวนี่เหี่ยว
เสียม
ขอยจะไปต้มมาม่ามากินก็บัดนี้ น้องน้ำตื่น พอกันคลิปหน้าเด้อปะลุงขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อ
ไปที่ป่าลู
สบายดี
ง